พาทุกท่านไปชมรถตัดหญ้าใบวายค่ายดังระดับโลกอย่าง MC KAREN นะครับตัวนี้ แปดจุดห้า แรงนะครับเปิดตัวแล้วที่เจ้าสัวเกษตรที่แรกในเมืองไทย ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ไว้วางใจสั่งกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับจะรีบจะส่งให้ไวที่สุด จุดเด่นของค่ายนี้เลยครับตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับขุมกำลังขนาด แปดจุดห้า แรงนะครับเรียกได้ว่าเจอหญ้าหนาหญ้ารกทึบลุยงานได้สบายครับมาดูในส่วนของห้องเกียร์กันบ้างครับตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์สาม speed นะครับเดินหน้าสองถอยหนึ่งเดินตัดเองไม่ต้องออกแรงเข็นแต่อย่างใดนะครับท่านมีหน้าที่ประคองรถอย่างเดียวเท่านั้นครับถือเป็นอุปกรณ์ตัดหญ้าที่ทุ่นแรงท่านได้มากเลยทีเดียวครับสำหรับค่าตัวของเจ้า MC KAREN รุ่นนี้ถือว่าจับต้องได้เลยครับท่านผู้ชมหากเทียบกับค่ายอื่น ถือว่าสมราคาครับจะมีท่านเลือกทั้งหมดสองรุ่นนะนั่นคือรุ่นธรรมดาและรุ่น เอ็กซ์ เอส นะครับเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับถือว่าราคาเนี่ยแจ่มเลยนะฮะมีบริการชำระปลายทางจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับก็ฝากไว้วันนี้ครับพาชมของสวยๆงามๆเรื่อยๆนะครับนึกถึงรถตัดหญ้าใบวายนึกถึง MC KAREN เจ้าสัวเกษตรเฮบอสจัดให้เสมอขอบคุณที่รับชมครับ